ไปเบิ้งคดีนี้ค่ะหนุ่มวัย29 ปีนะคะถูกวัยรุ่นไล่ทำลายนะคะหนาเวทีหมอลำว่าซั่นค่ะก่อนที่สิถูกฟันนะคะกลางหลังเย็บถึง31
ค่ะ
เข็มนำกันค่ะผ่านไป1สัปดาห์แล้วคดียังบ่คืบค่ะเพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันว่าซั่นว่าวอนนะคะขอให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามโตเพื่อนำมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ ไปเบิ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเนาะค่ะพี่ยาโอ้ยนี่แหละจับได้ว่าสันว่ากล้องเนี่ยร้านขายของชำบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลโนนสมบูรณ์บันทึกเสียงนะคะวินาทีที่วัยรุ่นได้ถูก
ค่ะ
ไล่ทำลายร่างกายเนี่ยแหละค่ะจากหน้าเวทีหมอลำว่าสันกสิมวนสิกึมจักหน่อยเนี่ยแล้วเนาะ
ค่ะ
ไล่กันมาค่ะมาหอดหน้าร้านขายของชำนี่ล่ะก่อนสิแยกย้ายกันลบหนีไปค่ะขับรถยนต์กระบะนะคะออกไปอย่างรวดเร็วเลย เหตุเกิดขึ้นตั้งแต่ตี 2ของวันที่17 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวของเฮาก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปพ้อกับนายพิชิตดีกลางค่ะอายุ29 ปีอยู่บ้านเลขที่412 หมู่ 11 บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านแฮด KHONKAEN เฮานี่ล่ะค่ะโดยบริเวณด้านหลังหัวไหล่ขวาเนี่ย แพทย์นะคะเปิดแผลเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคหลังถือกลุ่มวัยรุ่นใส่อาวุธมีดไล่ฟันเย็บ31 เข็มพี่ยา
โอ้ย
สิยาวปานใดเบิ่งดูล่ะ
เบิ่งค่ะ
31 เข็มเลยเนาะค่ะเฮ็ดให้นางกาญจนาขั้วกลางนี่เนาะค่ะเป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นคุณแม่บ่
แม่นค่ะโดยครั้งนี้ค่ะนายพิชิตผู้บาดเจ็บเนี่ยแหละค่ะก็เล่าว่าเมื่อวันที่17มกราคม2566ที่ผ่านมาเนี่ยตนเองหรือนายพิชิตนี่ละก็ได้ไปเที่ยวงานมหรสพซึ่งจัดอยู่บริเวณสนามฟุตบอลศาลาราชประชาสมาสัยเนาะค่ะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของตนเองนี่ล่ะระหว่างการแสดงหมอลำเนี่ยตนเองนายพิชิตกับหมู่เนี่ยล่ะก็กำลังเต้นอยู่หน้าเวทีซึ่งมีวัยรุ่นอีกกลุ่มก็ได้ชกต่อยหมู่ของนายพิชิตค่ะก็เฮ็ดให้นายพิชิตเนี่ยชกกลับคืนก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีนับ10คนค่ะก็พากันแล่นไล่นายพิชิตพร้อมกับมีอาวุธมีดดาบไล่มาทำลายนายพิชิตนั่นเองก็ได้โดยนายพิชิตเนี่ยก็ได้ฟ้าวค่ะฟ้าวแล่นไปแล้วก็เข้ามาหลบอยู่บ้านเจ้าของบ้านนายพิชิตเนี่ยแหละค่ะแต่ก็แล่นไปบ่ถึง50เมตรก็ถูกวัยรุ่นใส่อาวุธมีดฟันที่ด้านหลังตามภาพเมื่อกี้เนาะค่ะและก็ถูกรุมทำร้ายนั่นเอง
นะคะ ค่ะ
นายพิชิตเนี่ยค่ะก็ตั้งหลักได้ก็ลุกขึ้นแล่นไปชนฮั้วสังกะสีว่าซั่นค่ะ แล้วก็แม่ของนายพิชิตเนี่ยก็ออกมาหน้าบ้านก็เฮ็ดให้วัยรุ่นที่แล่นไล่มาเนี่ยได้หยุดก่อนสิแยกย้ายกันหลบหนีไป ซึ่งนายพิชิตเองเนี่ยก็คุ้นหน้าคนในกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายตนเอง ซึ่งก็คลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านเดียวกันช่วงที่อาศัยอยู่ช่วงท้ายหมู่บ้าน โดยขณะนี้ค่ะก็ผ่านไปกว่า 1 สัปดาห์ คดีก็ยังบ่คืบหน้าก็อยากสิขอร้องวอนขอให้ความเป็นธรรมในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ ค่ะ โดยทางด้านนายอรสาวันแตงค่ะว่าจังใดเนาะค่ะน้องแน่น
อ๋อทางด้านเจ้าของร้านเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เล่าว่าในคืนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของก็ได้เปิดร้านแต่ว่าเปิดขายผ่านช่องทางพิเศษเท่านั้นจนกระทั่งการแสดงได้หยุดลงก็เห็นวัยรุ่นเนี่ย แล่นทำลายร่างกายกันมาเนาะค่ะผ่านมาทางหน้าร้านนี่ละ ก่อนที่ สิพากันขึ้นรถกระบะนี้ไปนี่เนาะค่ะก็บ่ได้เห็นหมายเลขทะเบียนรถเท่าใดว่าซั่นว่า ก่อนที่คนที่มาขับรถกระบะเนี่ย คนนี้เป็นวัยรุ่นเพิ่นว่าบ่เห็นหน้าชัดดอกนะคะไล่ทำลายนายพิชิตมาบ่โดนกะแล่นขึ้นมาเทิงรถแล้วก็หลบหนีไปทางถนนมิตรภาพเพิ่นว่า
ค่ะ